โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาสอนเอาแมป แมปปราสาทครับมาดูกันเลยครับว่าในปราสาทจะมีอะไรบ้าง ชื่อ ก็มีของธรรมดาเมื่อกี้ผมลงมาแล้วนะครับ สอนเอาแมป โอเคง่ายๆ อย่างแรก เข้าไปในนี้ที่ผมกดอยู่ ที่ผมกดสีฟ้าฟ้า กดตรงนี้ที่ผมกดสีฟ้าฟ้าเหมือนเดิม เขียนง่ายๆที่สุดแล้วครับคุณต้องเขียนตรงนี้ว่า ต้องเขียนตรงนี้ว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามตัว ไอเหลือที่เหลือก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากครับ แค่เขียนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พอเข้ามา พอเข้ามา ก็จะ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นปราสาทน้ำ นี่สุดยอดปะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ โอเคครับจ้า คลิปนี้ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ